ขอความเมตตาพระอาจารย์อธิบายเรื่อง พระพุทธเจ้าลอยถาดลงในแม่น้ำก่อนวันตรัสรู้ครับ
อันนี้เป็น เป็นเรื่องเล่านะเป็น เป็นเรื่องเล่าล่ะแล้วเล่าได้ดูพิสดาร และเล่าได้ดูแล้วไม่มีเหตุผล อย่าง อย่างยิ่งสำหรับคนที่เป็นเจ้าหาเหตุเจ้าหาผลนะเป็นเรื่องเล่าแบบนั้น และที่มาของเรื่องนี้ มันหาไม่ได้ว่าใครเป็นคนพูด พระพุทธเจ้าไม่ได้เล่า พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสกับเรื่องราวเหล่านี้แต่เป็นเรื่องที่เราได้ยินมาจากการศึกษาพุทธประวัติจากการสอนสั่งพุทธประวัติเราก็จะเจอฉากที่ก่อนการตรัสรู้เนี่ยพระเจ้าท่านจะลอยถาดนะ นั่นคือเราก็เกิดมาเราเรียนเราก็จะเจอละเรื่องนี้แต่มันก็ไม่รู้ว่า เรื่องนี้มันมาจากตรงไหนพระเจ้าพูดตั้งแต่เมื่อไหร่หรือใครเป็นคนเอามาพูดนะตรงนี้ต้องไปหาเอาเองนะว่าอาจารย์ก็หาไม่เจอ เออ แต่ถ้าเราจะมองในเนื้อความอย่างคนที่ อยากจะเจาะลึกไปในรายละเอียดอาจจะ อาจจะได้มุมมองในแบบที่มีเหตุผลก็ได้นะ คือเรื่องเต็มอ่ะฟังเรื่องเต็มเลยแล้วกัน เรื่องเต็มคือพุทธเจ้าเราเนี่ย <coughs> ก่อนการตรัสรู้ ก็มีนางสุชาดา เอาข้าวมัทุปายาสเนี่ยมาถวาย นะ แล้วเอามาถวายเนี่ยไม่ได้มาถวายธรรมดาใส่ถาดทองคำมาด้วย นะแล้วเมื่อถวายเนี่ยไม่ได้ถวายแต่อาหารคนปกติเวลาเอาอะไรมาถวายเนี่ยเขาจะใส่บาตรเพราะว่าพุทธองค์พอเริ่มบวชอ่ะท่านจะมีบาตรของตัวเองตลอดเวลาโดยธรรมเนียมปกติของนักบวชเนี่ยเขาจะมีภาชนะของตัวเองแล้วฉันในภาชนะของตัวเองเท่านั้นเป็นปกติถึงแม้ว่าจะไปฉันบ้านใครใครนิมนต์พระไปเนี่ยหรือนักบวชไปในบ้านเขาเนี่ย พอพระท่านนั่งฉันในที่ที่ชาวบ้านจัดไว้ให้แล้วเนี่ย ในยุคโบราณในยุคพระองค์เนี่ย เจ้าภาพก็จะขอบาตรของพระแต่ละรูปเนี่ยเอาเข้าไปแล้วก็ไปจัดใส่อาหารใส่ จัดมาคนละหนึ่งบาทพอได้จัดใส่บาตรให้แล้วก็จะมามอบส่งให้แต่ละท่านเพื่อนั่งฉันทำภัตกิจของตัวเองไม่เหมือนทุกวันนี้จัดเป็นโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะมากมายก่ายกองยุคนั้นเขาก็จะไม่ใช่หรูหราแบบยุคนี้ยุคนั้นพอนิมนต์พระไปเนี่ยเขาจะเอาบาตรของท่านแต่ละองค์ไปใส่อาหารมาแล้วก็เอามาคืนท่านให้ท่านนั่งฉันของท่านไป นะยุคก่อนเป็นแบบนี้เช่นเดียวกัน ในช่วงสมัยของพุทธเจ้าเองเนี่ยเมื่อเริ่มบวชท่านก็ใช้ชีวิตแบบนี้คือเอาบาตรของตัวเองเนี่ยไปขออาหารนะได้อาหารมาก็เอาไปฉัน นะหรือโยมเนี่ยทุกคนในยุคนั้นเขาก็จะไม่ได้ยกให้ทั้งบาตรเว้นแต่พระไม่มีบาตรจะใช้ก็ถวายหมดเลยอันนี้มนต์ท่านเอาไปทั้งถาด แต่พระองค์มีบาตรส่วนตัว <laughs> ได้มาตั้งแต่บวชแล้วเนี่ย พระองค์ไม่เอาหรอกถาดของเขาอ่ะอย่างไรก็ต้องใส่บาตรให้พระองค์ แต่ในข้อนี้ก็บอกว่านางสุชาดาเนี่ยถวายข้าวมัทุปายาตใส่ถาดทองคำมาด้วยแล้วถวายทั้งถาดเลยนะพระองค์รับด้วยนะ จริงๆพระองค์เนี่ยรับถาดทองคำเขาด้วยอ่ะรับมาไม่พอ ท่านดันเดินไปริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาด้วยแล้วอธิษฐานว่าถ้าหากว่าตนจะบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณก็ขอให้บาตรนี่มันลอยทวนกระแสน้ำอธิษฐาน พออธิษฐานเสร็จ เอาบาตรทองคำที่เขาให้มาไปลอยน้ำซะอย่างนั้นแล้วก็ไปลอยน้ำแล้วถาดทองคำเนี่ยก็ดันทวนกระแสน้ำแล้วก็หมุนวนสามรอบแล้วก็จมลงไป ใต้น้ำ แล้วจมลงไปใต้น้ำเนี่ยน้ำเนี่ยคือแม่น้ำเนรัญชลาเนี่ยทุกวันนี้ตื้นจะตายนะ <laughs> ไปทีไรมีแต่ทรายเนี่ย พอจมลงไปใต้น้ำเขาบอกว่าที่ใต้น้ำเนี่ยมันมันมีพญานาคอยู่ตัวหนึ่งนะ แล้วก็พญานาคเนี่ย ไม่ยอมตื่น เป็นพญานาคที่หลับไหลใต้น้ำมานานมากจะตื่นครั้งเดียวเมื่อได้ยินเสียงถาดทองคำเนี่ยมากระทบกับถาดทองคำที่มีอยู่เดิม เขาบอกว่าพุทธเจ้าเนี่ยลอยถาดทองคำแล้วถาดพอวนสามรอบแล้วก็จม พอจมลงไปใต้น้ำดันไปซ้อนทับกับถาดทองคำที่มีอยู่แล้วสามใบ นะแล้วถาดของพระองค์เป็นถาดที่สี่ไปกระทบถาดที่ใต้น้ำดังกลิก พญานาคที่หลับอยู่ใต้น้ำนานก็ตื่นทีหนึ่งพอตื่นลืมตาพอลืมตาเสร็จพญานาคเนี่ยก็ลำพึงกันอ้อ มีบุคคลมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอีกแล้วนะ แล้วก็หลับต่อไป แล้วพุทธเจ้ากว่าจะมาเนี่ย นานมากนะกว่าจะหมดยุคพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลาแบบเป็นพันปีเท่ากับพญานาคเนี่ย ตื่นมาทีตอนพระเจ้ามาลอยถาด แล้วหลับต่อ หลับแล้วตื่นอีกทีตอนพระเจ้าองค์ต่อไปมาคือพระพญานาคตัวเนี้ย ชีวิตจะไม่ตื่นถ้าพระเจ้าไม่มาลอยถาด มันจะหลับอยู่อย่างเงี้ย หลับเป็นพันกว่าเป็นหลายพันปีตกลงคือหลับหรือตายเอาดีกว่าคือตายหรือหลับ นะแล้วพญานาคตัวนี้ก็จะมีพฤติกรรมแบบเนี้ยตื่นมาทีเมื่อได้ยินเสียงถาดกระทบกันกลิกแล้วตื่นลำพึงอ้อ มีพระเจ้ามาลอยถาดอีกแล้วนะพระเจ้ามา ตรัสรู้อีกแล้วนะแล้วก็หลับไป เรื่องเขาก็เป็นแบบเนี้ยอืมตกลง เชื่อหรือเปล่าก่อนดีกว่า <laughs> ว่าพระนาง นางสุชาดาถวายทั้งถาดทองคำอย่างเงี้ย แล้วใต้น้ำมีถาดตั้งสามใบรออยู่เนี่ยไม่มีใครไปค้นเจอเลยนะ คิดว่าถาดทองคำแม่น้ำเนรัญชลามันตื้นขนาดนี้มันต้องเจอกันบ้างนะ แล้วพญานาคเนี่ยมันนอนอยู่ตรงนั้นตอนนี้ พุทธเจ้าองค์ต่อไปยังไม่มาเนี่ยไปหาพญานาคนี่น่าจะเจอนะเราไปขุดขุดดูได้แถวๆนั้นจะเจอไหมพญานาคเพราะว่ายังไม่ตื่นเลยนอนหลับอยู่แถวนั้นเนี่ย คิดว่าขุดจะเจอไหม แห้งทีไรก็เจอแต่ทรายไม่เห็นมีพญานาคสักตัว นะ อันนี้เรื่องเล่า แล้วเรื่องที่จริงมันน่าจะเป็นยังไงเอาตีความกันดีกว่า เรื่องที่จริงมันน่าจะเป็นปุคลาธิสถานที่ปราชญ์เนี่ยเขาแต่งขึ้น นะเพื่อร้อยเรียงเรื่องราวของสัพพัญญูพุทธเจ้าผู้มาตรัสรู้เนี่ย เขา นะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะเดี๋ยวโดนบ่นอีก คือเขาเปรียบ เหมือนกับ ถาดทองคำ เปรียบเหมือนกับธรรมะของพระองค์เป็นเหมือนดังถาดทองคำนะธรรมะพระเจ้าเป็นเหมือนดังถาดทองคำ ทองคำแทนความหมายของสิ่งที่สวยงามและเป็นสิ่งที่สูงค่า มีราคา และก็เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ที่สุดแล้วเป็นเป็นธาตุที่บริสุทธิ์และเป็นธาตุบริสุทธิ์ที่มีค่ามีราคา นะเป็นเครื่องประดับเป็นอะไรได้เลยเป็นที่โชว์ได้เลยใครๆก็ต้องการ แล้วธรรมะขององค์เป็นเหมือนดังถาดทองคำถาดเนี่ยเอาไว้รองรับเอาไว้ใส่สิ่งต่างๆธรรมะของพุทธองค์เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนดังถาดคืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าวางไว้บนถาดมันทำให้สิ่งนั้นมีค่าทั้งหมดถ้าชีวิตวางไว้บนถาดชีวิตนี้ห่อหุ้มโอบอุ้มแล้วมีธรรมะรองรับ ชีวิตอย่างนั้นเป็นชีวิตที่สูงค่าเป็นชีวิตที่มีค่าเป็นชีวิตที่มีคุณค่าและเป็นชีวิตที่สวยงามขึ้นมาเลยอะไรก็ตามถ้าลงวางไว้บนถาดทองคำอ่ะสิ่งนั้นดูมีค่าเลยนั้นเขาเปรียบธรรมะพระเจ้าอ่ะเป็นเหมือนถาดทองคำเป็นสิ่งบริสุทธิ์ที่ทำให้ทุกอย่างมันมีค่าได้หมดถ้ามีธรรมะ ชีวิตจะมีคุณค่าถ้ามีธรรมะ อันนี้ก็เปรียบเหมือนถาด แล้วธรรมะของพระองค์เนี่ยเป็นสิ่งที่ลอยทวนกระแส มันหมายถึงมันลอยทวนกระแสน้ำก็เรียกว่าเป็นเป็นธรรมที่ทวนกระแสโลก แล้ววนสามรอบก่อนจมลงหมายถึงเป็นสิ่งที่ควรต่อการทักษิณา ควรต่อการเคารพ นะแล้วเมื่อจมลงไปเนี่ยไปซ้อนทับกับถาดของถาดทองคำของพระเจ้าที่ผ่านมาแล้วแทนความหมายว่า ธรรมะของพระเจ้าทุกพระองค์ที่ผ่านมาก็เป็นถาดทองคำเหมือนกันทั้งสิ้นเหมือนกันเลย นะและธรรมะของพระเจ้าทุกพระองค์เนี่ยย่อมหยั่งลงสู่จุดเดียวกันไม่คลาดเคลื่อนจากกันเลยไม่ต่างกันเลยเปรียบเหมือนถาดทองคำที่มันลงในตำแหน่งเดียวกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะมาโดยตลอดแสดงว่าธรรมะของพระเจ้าทุกพระองค์ ล้วนเหมือนกันทั้งสิ้นลงสู่จุดเดียวกันทั้งสิ้นและมีค่าเหมือนกันทั้งสิ้นไม่เคลื่อนจากกันเลยไม่ต่างจากกันเลย อันนี้คือลักษณะที่ถาดมันลงในจุดเดียวกันตำแหน่งเดียวกันที่เดียวกันเป๊ะ <laughs> ไม่ต่างกัน แล้วคำว่าเมื่อถาดทองคำของพระพุทธองค์ มากระทบถาดแล้วดังกลิก ดังกลิกเนี่ยก็เรียกว่าเสียงที่ ที่ที่ดังขึ้นเสียงของถาดทองคำนั้นดังขึ้น ทำให้พญานาคผู้หลับไหลมายาวนาน พญานาคคือพญางูนะ พญางู ก็เปรียบเหมือนกับสัตว์ทั้งหลายที่ยัง เอ่ออยู่ใต้น้ำใต้น้ำเนี่ย มันมืด ถ้าใต้น้ำมันไม่มีแสงไม่มีสว่างเหมือนชีวิตที่อยู่ใต้น้ำหมายถึงชีวิตที่ยังไม่มีแสงสว่างไม่พบแสงสว่างมันมืด และพญานาคเนี่ยหมายถึงสัตว์ที่มีพิษและเป็นพิษที่ ร้ายแรงมากคือพิษเยอะสุดคือพญางูเนี่ยนะนั้นกิเลสทั้งหลายหลากหลายคือมนุษย์ที่เมื่อพระเจ้ายังไม่มาเนี่ยสัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะมีกิเลสมากและยังอยู่ในช่วงที่ดำมืดมองไม่เห็นแสงสว่าง พวกนี้ก็เปรียบเหมือนพญานาคที่อยู่ใต้น้ำทั้งหนาด้วยพิษคือกิเลสทั้งดำมืดไม่เห็นแสงสว่าง พวกนี้ก็เปรียบเหมือนพวกหลับไหล หลับอยู่เป็นผู้ยังไม่ตื่น แล้วการจะตื่นจากความหลับไหลและพบแสงสว่างได้เนี่ยพวกมีกิเลสเหล่านี้จะตื่นได้ครั้งหนึ่งเมื่อ สัทธรรมนั้นแผ่ก้องมาปรากฏให้รับรู้ได้เหมือนเสียงแห่งสัทธรรม เสียงกลิกเมื่อถาดทองคำกระทบกันเปรียบเหมือนเสียงแห่งสัทธรรมที่ก้องมาถึงหูสัตว์โลกผู้หลับไหลอยู่ใต้น้ำ และเมื่อรับรู้ได้ว่านี้คือธรรมะของบุคคลผู้มาตรัสรู้ ถ้าเขารับรู้ได้ช่วงแห่งการรับรู้ได้รับทราบถึงเสียงแห่งสัทธรรม ก็จะทำให้สัตว์ผู้หลับไหลได้โอกาสตื่นขึ้นเพราะ ธรรมะของพระองค์ผู้มาตรัสรู้ และที่สุดแล้วเสียงที่ดังก็จะต้องสิ้นไปเงียบเสียงไปในที่สุด ในขณะที่เสียงดังก้องเขาจะตื่นเมื่อเสียงนั้นเงียบไป หายไป ช่วงเวลานั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่สัตว์โลกหลับไหลกันอีกครั้งหนึ่งพญานาคก็จะหลับต่อ <laughs> กิเลสหนาต่อมืดกันต่อไปรอองค์องค์ใหม่มาลอยถาดดังกลิกเนี่ยธรรมะก้องอีกครั้งก็ตื่นทิ้ง สิ้นเสียงก็จะหลับต่อ หมายถึงสิ้นเสียงแห่งสัทธรรม ศาสนาเสื่อมสิ้นก็จะหลับต่อ อันนี้ก็จะเป็นวัฏจักรแบบนี้ นะ แล้วแต่อันนี้เป็นแค่วิเคราะห์เอา อาจจะลอยจริงก็ได้ไปขุดดูแล้วกันจะเจอไหมถาดหาพญานาคด้วยนะเขาอยู่แถวเนรัญชลานั่นน่ะ